โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม New World Vigour Voyage นะครับ หรือว่าเกม One Piece แนว Turn Based ใหม่ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับในส่วนของฮีโร่นะครับ ที่มี skill โจมตีหรือว่าเอฟเฟกต์การโจมตี เกี่ยวกับ AOE นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ก็คือ อันดับแรกเลยนะครับ ไปที่ฮีโร่นะครับ ก็คือ AOE นะครับ คืออะไรนะครับ AOE นะครับ ย่อมาจาก Area of Effect นะครับ Area of Effect คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นการโจมตีในแบบวงกว้างนะครับ หรือว่าโจมตี หลายๆตัวนะครับ ก็ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือเป็น skill โจมตีแบบหมู่นั่นเองนะครับ เป็น damage แบบหมู่นั่นเองนะครับผม น่าจะเข้าใจกันนะครับ อันนี้ผม อ้างอิงจากในส่วนของเกมต่างๆนะ แต่สำหรับเจ้าเกมนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาใช้ ศัพท์หรืออะไร ยังไงเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็หลักๆแล้วก็คือเป็น skill โจมตีหมู่นั่นเองนะครับ หรือว่าโดนหลายๆตัว หรือว่าอาจจะเป็น skill โจมตีในแบบรูปแบบวงวงกว้างนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คราวนี้นะครับ ในส่วนของเจ้าเกมนี้เนาะ ก็จะมีในส่วนของฮีโร่ต่างๆ และก็ธาตุต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จริงๆนะครับในแต่ละฮีโร่นะครับสำหรับเจ้าเกมนี้นะ ก็คือผมได้ทำการไปดูในส่วนของคร่าวๆแล้วนะครับ ก็บางตัวนะครับก็จะมีในส่วนของเขียนกำกับไว้นะครับ ว่าตัวไหนเป็น AOE อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นผมกดมาตรงที่เจ้าตัว คิซารุนะครับ คิซารุนะครับ ก็จะมีเขียนตรง ป้ายเลเวลนะครับ หรือว่าป้ายชื่อเนาะ ก็จะมีเขียนกำกับบอกว่า AOE นะครับ ก็คือทหาร นะครับ แล้วก็ ทับ AOE นะครับ แล้วก็ Spell ผมต้องบอกทุกคนก่อนอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ แล้วก็ จากข้อมูลนะครับ ประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมอื่นๆมาด้วยนะครับ ก็คือผมจะไม่นับนะครับ ในส่วนที่เขาเขียนมานะ ก็คือจะมีตัวละครบางตัวที่ไม่ได้เขียนคำว่า AOE มานะครับ ผมก็จะ นำมารวมในแบบฉบับหรือว่าเอ่อเป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูเลยนะครับว่า มีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า สำหรับ เจ้าตัวแรกนะครับ ผมขอเริ่ม ไปที่ธาตุสีแดงก่อนนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็นคุซันนะครับ จริงๆตัวนี้นะครับผมใช้อยู่นะครับคุซันนะครับเป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ อีก skill หนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำก็คือเขาสามารถโจมตีเป็นหมู่ได้นะครับ แล้วก็แช่แข็งศัตรูได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็กำลังปั้นอยู่นะครับกำลังใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ อาคาฮินุครับ อาคาฮินุก็เป็น AOE เหมือนกันนะครับ เพราะว่าโจมตี skill หมู่นั่นเองนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นการโจมตีเฉยๆเนาะไม่มีเอฟเฟกต์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นแช่แข็งอะไรเหมือนเมื่อกี้เนาะเป็น ซี ซี หรืออะไรเงี้ยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ลด เอช พี AOE นะครับ หรือเปล่านะสำหรับคนที่เล่นก็น่าจะรู้นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ปั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีด้วยเนาะตัวต่อไปนะครับก็คือเป็นกัปตันกราฟนะครับ กัปตันกราฟเนี่ยก็เป็นการโจมตีแบบหมู่เหมือนกันนะครับ ก็คือ ulti นะครับ ก็จะ เป็นการโยนนะครับ ลูกบอลมาจากฟากฟ้านะครับ ไม่ใช่ลูกบอล <laughs> เป็นลูกระเบิดจากปืนใหญ่นะครับ จะเป็นการโจมตีแบบ damage หมู่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนที่ผมกด ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ที่เขาเขียนกำกับว่า AOE นะครับ นี่เลยก็จะเป็นการโจมตีแบบหมู่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าผมแนะนำนะครับ ให้แนะนำเนาะผมก็แนะนำคู่ซันนะครับ แล้วก็กราฟนะครับสองตัวนี้เนาะรองลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ หมัดลาวานะครับ ก็คืออาคาฮินุนั่นเองนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น ฟูจิโทระนะครับ ก็เป็นนักดาบตาบอดตัวนี้เนาะเป็นพล พลเอกกองกองทัพเรือเหมือนอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่เลย ก็จริงๆ อยากแนะนำไหมก็แนะนำนะครับ แต่ว่าตัวใหม่มันค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เปิดหาตัวละครยากเนาะก็แนะนำสองตัวหลักเลยนะครับ ก็คือมีคุซันนะครับ แล้วก็กัปตันกราฟนะครับ รองลงมานะครับ ก็จะเป็นอาคาฮินุครับ นี่เลย สามารถปั้นได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครมีตัวไหนนะครับ แล้วก็มีเศษตัวไหนเยอะเนาะแล้วก็ชื่นชอบตัวไหนก็ปั้นตัวนั้นได้เลยนะครับสำหรับ AOE นะครับในส่วนของธาตุสีแดงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของธาตุแสงนะครับ ธาตุแสงนะครับ ตัวที่ เอ่อ AOE เนาะก็จะมีหนวดขาวครับนี่เลยครับผมหนวดขาวก็โจมตีเป็น damage หมู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น ไคโดครับทุกคนนี่เลยก็เป็น AOE เหมือนกันนะครับโจมตี damage หมู่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น S ครับ นี่เลยนะครับ S เนี่ยค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับถ้าให้แนะนำนะครับมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือไคโดนะครับแต่ว่าไคโดเนี่ยค่อนข้างที่จะหาเศษยากนะครับ อาจจะต้องเปิดหาหรือไม่ก็ไปแลกเอานั่นเองแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่มีให้แลกนะครับในส่วนของเจ้าหินสีทองเนาะหิน ในส่วนของเปิดใบสีแดงนะครับน่าจะยังไม่มีก็แนะนำเป็นหนวดขาวนะครับ ถ้าใครไม่มีจริงๆนะครับก็คือรองลงมานะครับก็คือ S นะครับสำหรับ ธาตุแสงนั่นเองนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับมีน่าจะมีแค่สามตัวเนาะโอเคครับก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของธาตุสีฟ้านะครับนี่เลยครับทุกคนก็ส่วนมากแล้วนะครับ AOE นะครับจะเป็นในส่วนของธาตุสีฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เอเนลครับทุกคนนี่เลย โจมตีเป็น damage หมู่เนาะ แล้วก็ รอนี่ก็โจมตีเป็น damage หมู่เหมือนกันนะครับนี่เลย ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นนามินะครับนี่เลยครับ แล้วก็จะเป็นแฮนค็อกนะครับนี่เลย ตัวถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นนี่เลยครับเพโรนานะครับนี่เลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นวีวีครับ นี่นะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับจริงๆนะครับตัวที่เก่งที่สุดนะก็คือนามิครับ นามินี่เก่งมากๆเลยนะครับถ้าใครมีเนาะ โอเคครับตัวถัดมาก็จะเป็นเอเนลครับ เอเนลก็แนะนำนะครับแล้วก็แฮนค็อกก็แนะนำนะครับทุกคน แล้วแต่ว่าใครจะมีตัวไหนนะครับ อันนี้ผมแค่มาพูดรายละเอียด ให้ดูนะครับว่าตัวไหนเป็น AOE บ้างนะครับประมาณนี้เลยก็ถ้าใครชื่นชอบตัวไหนแล้วก็มีเศษในส่วนของตัวไหนเยอะนะครับ ก็ปั้นได้เลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็ AOE เนาะ เอ่อสำหรับส่วนตัวผมนะครับตอนนี้จริงๆผมอยากปั้นนามินะครับแต่หานามิไม่ได้นะครับ ที่กำลังปั้นอยู่ก็คือวีวีครับตอนนี้ผมมีเศษวีวีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยปั้นเป็นวีวี แทนตัวอื่นเลยละกันนะครับโอเคสำหรับธาตุสีฟ้านะครับก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะคราวนี้นะครับเราไปดูในส่วนของธาตุสีเขียวกันบ้างนะครับ ธาตุสีเขียวเนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะครับก็คือมีอยู่หนึ่งตัวนะครับที่แนะนำนะครับก็คือโดฟามิงโก้ครับทุกคนนี่เลยครับเป็น AOE นะครับจริงๆตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ โจมตีเป็น damage หมู่นะครับถ้าใครมีก็ เยอะๆก็ปั้นได้เลยครับ AOE เนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของธาตุสีส้มนะครับหรือว่า สัญลักษณ์กำหมัดนะครับ จริงๆนะครับ ถ้าสีส้มเนี่ยจะมีในส่วนของ ที่แน่ๆเลยนะครับ ก็คือกัปตันคิสนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ skill ของเขานะครับ ก็คือโจมตี damage หมู่ก็คือเอา มือยักษ์นะครับ มือเหล็กนะครับ เศษเหล็กนะครับ มาตีนั่นเองนะครับ เท่าที่ทุกคนเคยเห็นเนาะ ก็ประมาณนี้เลยครับ ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ เป็น อาลองนะครับ อาลองก็เป็น AOE เหมือนกันนะครับ เป็นการโจมตี damage หมู่นะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้จริงๆดีมากๆเลยนะครับ เป็นการขัดนะ ขัด เขาเรียกว่าขัดจังหวะนะครับ เหมือนเป็น ซี ซี อ่ะ ก็คือดีเหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีตัวนี้เยอะๆนะครับ ก็ ปั้นได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ อาลองเนาะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ มิสเตอร์ ทู นะครับ แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็เลยไม่แนะนำนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวละคร AOE นะครับ ทั้งหมดนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดอะไรยังไงนะครับ ก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ หรือว่าใครมีข้อมูลนะครับที่แตกต่าง หรือว่ามีความคิดหรืออาจจะแนะนำนะครับ ผู้เล่นอื่นๆก็สามารถ คอมเมนต์นะครับ หรือว่าจะแนะนำเจ้าของคลิป หรือว่าแนะนำ เจ้าของช่องนั่นก็คือผมเองนะครับ ก็แนะนำผมเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์กันได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียง ประมาณนี้นะครับ ยังไงนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ ผมด้วยละกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย